เราจะไม่เป็นลูกเสือบ้านนอกลูกลูกเสือบ้านนอกเวลายืนยืนเงี้ยมือปล่อยอย่างเงี้ยปั่นนอกปั่นนอกนะคะเราคือผู้ที่ได้รับการฝึกมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลายืนนิ้วเรียงชิดติดกันนิ้วมือเรียงชิดติดกันวางไปตรงๆแตะ แตะที่ตะเข็บกระโปรงหรือกางเกงเปิดศอกเล็กน้อยปลายเท้าเปิด ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเล็กน้อยลูกเพื่อการทรงตัวที่ดี นะคะอ้าวเท่ๆเปิดลายยืดลายขึ้น ได้ยินเสียงคำว่าลูกเสือให้สูดลมหายใจสั้นๆเสือ แบบนี้ไม่เอา เสือ ลง เวลาสั่งตามระเบียบพักให้สลัดมือลงไปตรงๆตามระเบียบพักสลัดมือลงไปแบบนี้ไม่เอา ตามระเบียบพักอย่างนี้ไม่เอานะสลัดลงไปตรงตึ๊กไหนลองดูตามระเบียบพัก แล้วก็มืออย่าอ่อนลูก มืออย่าอ่อนเดี๋ยวเราจะรำไทยกันซะนะคะสลัดลงไปตรงๆแล้วก็แยกเท้าซ้ายออกพร้อมกับมือไพล่ไปด้านหลังบริเวณเข็มขัด บริเวณเข็มขัดยืดอกยืดไหล่ ยืดอกยืดไหล่ ขา สองข้างตึง ได้ยินเสียงคำว่าลูกเสือ สูดลมหายใจเข้า เสือ ตรง ตามระเบียบพัก สวยมากสวยงามมากเสือ เสือ ตรง ตามระเบียบพัก ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้พยายามเสือ ตรง ตามระเบียบพัก ใครยังไม่สลัดมือเสือ ตรง ตามระเบียบพัก อ่ายังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับ สลัดมือลงไปตรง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 แล้วแยกเท้า นะคะวางเสือ ตรง เวลาสั่งซ้าย หันให้ใช้ส้นเท้าซ้ายเป็นตัวหมุน ซ้ายหันเปิด ขาขวาตึงขาขวาตึงแล้วดึงขาขวาเข้ามาชิด สั่งขวาหันใช้ส้นเท้าขวาเป็นตัวหมุนเปิดปลายเท้าเล็กน้อยขวาหัน ขาซ้ายตึงมือไม่แกว่งมือไม่แกว่ง อย่าเป็นปลาอย่าเป็นปลานะ อ่าพร้อมระวังซ้ายหัน ดีมากแล้วดึงเท้ากลับพร้อมๆกันลูก ให้นับจังหวะด้วยพอสั่งซ้ายหันหนึ่งสองหนึ่งนี่นะว่างซ้ายหัน หนึ่ง สองนับดังๆระวังซ้ายหัน ซ้ายหัน มืออย่าปล่อยนะจ๊ะมือมือ มืออยู่กับที่ระวังซ้ายหัน ดีมากเสียงเข้มมากเสียงเข้มมากถ้าเข้มกว่านี้จะดีมากค่ะระวังซ้ายหัน ขวาหัน ต่อไป เป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองให้เสียงเข้มกว่านี้ลูกเวลาสั่งขวาหันหนึ่งสอง ระวังขวาหัน ดีมากยอดเยี่ยมขวาหัน ขวาหัน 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 ต่อไปกลับหลังหันกลับหลังหันเวียงตัวไป ครึ่งลำตัวสิ้นสุดคำว่าหันค่อยหันกลับหลังหันเปิดส้นเท้าขวาใช้ส้นเท้าขวาเป็นตัวหมุน ใช้เท้าซ้ายเป็นหลัก เพื่อพยุงตัวไม่ให้ล้มและกระชับเท้าเข้ามา เอาน้องมา ระวัง กลับหลังหันไป กลับหลังหันหนึ่ง กลับหลังหัน หนึ่งสองกลับหลังหัน เราจะหันกันจนเราเวียนหัว ระวังกลับหลังหัน กลับหลังหัน เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งพอ หนึ่งครั้งสองครั้ง เวลาปลดให้ป้องมืออย่างนี้ อย่างนี้แล้วจะดังมากปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้ดังมากหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เปิดหนึ่งชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบระวังหนึ่งชุดปฏิบัติ พร้อมเรียงกันจริงๆขอใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบระวังขอเสียงปรบมือหนึ่งชุด ปฏิบัติ เหนียว